มาพามาชมต้นมะเขือครับปลูกใหม่ครับ เห็นใบใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยโอ้งามครับ กำลังแตกกิ่งแตกแขนงครับ ต้นอวบอันเลยทีเดียวครับเนี่ย ถ้าต้นอวบอันแบบนี้นี่ งามมากครับ มะเขือครับเนี่ย นี่สมบูรณ์แน่นอน งาม ติดตามชมกันครับ ต้นมะเขือว่ามันจะลูกดกไหม นะครับมะเขือเทศนี่ออกดอกแล้วนะครับนี่ นี่ออกดอกแล้ว มะเขือเทศนี่จะออกดอกเร็วครับแป๊บเดียว นี่ นี่แป๊บเดียวครับ นี่ โหระพา พริกครับ พริกกำลังงามครับ มะเขือเทศ พันธุ์ลูกท้อ <laughs> นี่ มะเขือเทศนี่งามมากครับนี่ออกดอกแล้วครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับว่า ลูกจะโตขนาดไหนครับเนี่ย นี่ นี่ครับ ดอกมันจะออกสีม่วงนิดนึง นี่ใส่ปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยคอกงามๆครับตัวนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ นะ พริกก็กำลังงามครับผม นี่สวนครับสวนครับ เห็นแล้วมีความสุขครับผม